นึกถึงชุดแต่งนึกถึงฟรีฟอร์มเท่านั้นนะคะ ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายชุดแต่งอันดับหนึ่งของเมืองไทย พร้อมส่งขายทั่วโลก สรรสร้างขายส่งรองเท้าทั้งในและต่างประเทศมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ New Car Family ค่ะ วันนี้ค่ะอาจิพาทุกท่านค่ะ มาอยู่กันที่โชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ค่ะ เพราะว่าทางโชว์รูมค่ะกำลังจะจัดกิจกรรมขึ้นค่ะ ในวันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สิงหาคมนี้ค่ะ และสามารถมาพบเจอกับอาจิได้ในวันเสาร์นะคะ ใครที่อยากเข้ามาทดลองขับ หรือว่าสนใจรถรุ่นต่างๆของ Ford ค่ะ มาได้ที่ Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ค่ะ วันนี้อาจิอยู่กับคันนี้ค่ะ สีเทาแรมโบแบบนี้ค่ะ เป็นในรุ่นกระบะ Ranger Raptor นั่นเองค่ะ หรือเป็นตัว Next Gen นั่นเอง แต่เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรค่ะ ใครที่อยากได้แบบว่าไม่ต้องแรงมาก หรือว่า ชื่นชอบในตัว Raptor แต่ขอแค่นี้ก็พอ ก็มาได้ที่โชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ค่ะ คันนี้ค่ะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และเดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านไปรับชม ไม่ว่าจะเป็นภายนอกแล้วก็ภายในตัวรถกันด้วยค่ะ อย่างที่บอกไปว่าคันนี้เป็นสีเทาและเป็นสีเทาแรมโบนั่นเอง สีนี้ได้รับความนิยมมากๆเลยค่ะ แล้วก็ยังจะมีอีกหนึ่งสีที่เท่และดุมากก็จะเป็นในรุ่นสีดำนั่นเอง แต่คันนี้ก็โดดเด่นสะดุดตาบนท้องถนนมากๆเลยค่ะ ในตัว สองจุดศูนย์ Raptor คันนี้ค่ะ จะมีตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ใช้งานด้วย ไม่แพ้ในตัว สามจุดศูนย์ เลย แล้วก็ตัวกระจังด้านหน้าค่ะ จะเป็นตัวสีเทา เอฟ โอ อาร์ ดี ฟอนต์ขนาดใหญ่ค่ะ หน้า part เขาสวยมากเลยนะ แล้วก็จะมีตัวช่องระบายความร้อนหรือว่ารับอากาศเพื่อผ่านเข้าห้องเครื่องนั่นเอง ขนาดใหญ่สีเทาเช่นเดียวกัน เข้ากับสีตัวรถมากๆเลยค่ะ ระบบความปลอดภัยก็มีมาให้เยอะมากเหมือนกันเลย กับตัวระบบเซ็นเซอร์ความปลอดภัยก่อนการชนด้านหน้าค่ะ มีระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน มีระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ระบบช่วยในทางลาดชันหรือว่าเตือนเมื่อรถออกนอกเลน เตือนก่อนการชนด้านหน้า ด้านท้ายรถก็มีเหมือนกันค่ะ ระบบเซ็นเซอร์ความปลอดภัยมาให้เหมือนกัน ทางฝั่งด้านหน้ากับตัวกันชนค่ะ ก็จะเป็นสีเงินขนาดใหญ่ตกแต่งด้วยเส้นตัดด้านล่างตรงนี้ สามารถกันกระแทกได้ด้วย และยังมีแผ่นกระแทกด้านล่างค่ะ ขนาดใหญ่แข็งแรงแล้วก็ทนอีกด้วยในรุ่น Raptor สองจุดศูนย์ ค่ะ และไม่ว่าจะเป็นตัว สองจุดศูนย์ หรือ สามจุดศูนย์ ค่ะ มาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็น Matrix แอล อี ดี ค่ะ ที่สามารถปรับไฟป้องกันไฟแยงตาสวนทางกับคันข้างหน้าได้ด้วย สามารถแบบฟืบฟืบวืบวืบได้เลย แล้วด้านในตัวโคมค่ะ ตัวนี้ก็จะมีตัวฟอนต์ Performance แอล อี ดี มาให้นี่เป็นไฟหน้า Projector Matrix แอล อี ดี ไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ค่ะ แล้วก็ให้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาแบบ แอล อี ดี ด้วยนี่ค่ะ ถ้าเป็นในรุ่นนี้ สองจุดศูนย์ ตัวตกแต่งด้านหน้าจะเป็นสีดำค่ะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวไฟตัดหมอกด้วย มองอย่างนี้เหมือนตาเหี่ยวมากเลยค่ะ มาดูกันที่ฝั่งด้านข้างด้วยค่ะ ไม่ต้องตกแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้ว เพราะว่าด้านข้างได้ใส่ตัวซุ้มล้อหรือคิ้วล้อโป่งด้านข้างมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็พร้อมกับยางขนาดใหญ่ค่ะ ที่เป็น บี เอฟ Goodrich นั่นเองค่ะ นี่ ล้อ เท่ๆ ใหญ่ๆ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วค่ะ สเปคยางที่ให้มา สองแปดห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ ด้านหน้ายังมาพร้อมกับดิสเบรกแล้วก็คีบระบายความร้อนค่ะ ที่สำคัญช่วงล่างของเขาจะเป็นอิสระอลูมิเนียมปีกนก สอง ชั้นนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเป็นรุ่นในรุ่น สามจุดศูนย์ จะเป็นโช้คฟ็อกเนาะ แต่ในคันนี้ อ่า สองจุดศูนย์ ก็ให้มา ช่วงล่างที่ขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลเหมือนกัน มีการตกแต่งด้านข้างค่ะ กับตัวครอบด้านข้างที่เป็นในลวดลาย เป็นลวดลายรังผึ้งด้านในด้วย แล้วก็จะเป็นสีเทาค่ะ กระจกมองข้างมีระบบเตือนมุมอับสายตาขนาดเปลี่ยนเลน สามารถปรับและพับแบบไฟฟ้าได้เลย ด้านบนจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถตรงกลางค่ะ ตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวนะ แล้วก็ตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ในนี้ สองจุดศูนย์ ก็มีไฟสองพื้นให้เหมือนกันนะ มาที่ฝั่งของตัวด้ามจับเปิดประตูค่ะ ทางฝั่งของผู้โดยสารนั่นเอง มาพร้อมกับสัญลักษณ์ของกุญแจอัจฉริยะหรือกุญแจคีย์เลสค่ะ สีจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย ในรุ่นนี้ยังมี บันไดค่ะ บันไดข้างที่เป็นผิวทรายผิวกันลื่นนั่นเอง มีในเฉพาะรุ่น Raptor ไม่ว่าจะเป็น สองจุดศูนย์ และ สามจุดศูนย์ เท่านั้นที่เป็นลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์แบบนี้ค่ะ ตัวด้ามจับเปิดประตูทางฝั่งของ ผู้โดยสารแถวที่สอง จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบตรงๆ แล้วก็ไม่ได้ตัดตกแต่งลวดลายอะไรเพิ่มเติมเพื่อให้เราจับแล้วก็ถนัดมือมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ มาต่อทางฝั่งด้านนี้ค่ะ ถังน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ ที่รองรับค่ะจะเป็นรองรับดีเซลค่ะ สองจุดศูนย์ ดีเซลนะ ถ้าเป็นในรุ่นที่เป็น สามจุดศูนย์ ตัวนั้นจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล รองรับจนถึงไบโอดีเซล บี ยี่สิบ เลย ยังมีสติกเกอร์ด้านหลังค่ะ กับฟอนต์ Raptor มาให้ ซุ้มล้อด้านหลังหรือคิ้วล้อด้านหลังก็มีมาให้เช่นเดียวกัน จริงๆแล้วใครที่ชื่นชอบในการตกแต่งรถ หรือว่า ออกรถเดิมๆไปไม่อยากตกแต่งก็สามารถใช้คันนี้ถือว่าเท่มากๆเลยค่ะ มาที่ฝั่งล้อด้านหลังกันดีกว่า ยางเป็น All Terrain บี เอฟ Goodrich ทั้ง สี่ เส้นจากโรงงานขนาด สิบเจ็ด นิ้วค่ะ สเปคยาง สองแปดห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด ด้านหลังให้ดิสเบรกพร้อมคีบระบายความร้อนมาด้วย ช่วงล่างด้านหลังค่ะ จะเป็น คอย แล้วก็จะเป็นตัววัดลิงก์นั่นเอง ข้างหลังก็นอกจากจะบรรทุกได้แล้ว ยังสามารถ ขับขี่แล้วผู้โดยสารที่นั่งแถวสอง สามารถนั่งได้อย่างนุ่มนวลอีกด้วยค่ะ นอกจากที่นอกจากที่เขาจะลุยได้แล้วเอาขออภัยค่ะ ข้างหลัง อ่ะ มา มาต่อกันเลยทางฝั่งของไฟท้าย มีสัญลักษณ์ของตัว Blind Spot หรือว่าตัวเรดาร์นั่นเองค่ะ เวลามีรถตัดผ่านจะส่งไปที่กระจกด้านข้างนั่นเอง ไฟท้ายจะเป็นไฟท้าย Full Set แบบ แอล อี ดี เลย ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวไฟเบรกหรือว่าไฟถอยค่ะ นี่ ด้านหลังสัญลักษณ์ค่ะ ไม่ใช่เป็นฟอนต์ F O R D นะ แต่ถ้าใครอยากได้ตัวฟอนต์ครอบก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็จะเป็นพื้นด้านในสีดำเงาค่ะ ตกแต่งด้วยกรอบโครเมียม กล้องช่วยถอยจอดด้านหลัง มีระบบช่วยจอดอัจฉริยะอัจฉริยะด้วยอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านใน ทางฝั่งด้านขวาตรงนี้เป็นฟอนต์ Raptor ขนาดใหญ่ค่ะ เป็นตัวฟอนต์นูนนะ ติดมาได้เท่มาก ด้านหลังนี่ค่ะ ระบบเซ็นเซอร์ความปลอดภัยด้านหลัง มีระบบเตือนก่อนการชนด้านหลังให้ด้วย และก็ด้วยความที่เขาเป็น Raptor เขาก็จะมีหูเกี่ยวลากจูงให้ด้านหลังค่ะ สองชิ้นแบบนี้ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเพื่อที่ จะใช้ในการดึงหรือว่าลากไม่ว่าจะเป็นลากที่บรรทุกสปีดโบ๊ทมา หรือว่าจะเป็นลากรถที่กรณีเกิดดับหรือเสียฉุกเฉินก็สามารถใช้งานตัว Raptor ได้เลยค่ะ ด้านล่างยังมาพร้อมกับยางอะไหล่อีกหนึ่งเส้นค่ะ ไปดูด้านในกันดีกว่า ในตัว Raptor สองจุดศูนย์ คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับนี่เลย ฝากระบะด้านท้ายแบบ Easy Lift ค่ะ มีตัวช่วยผ่อนแรงให้ สามารถใช้งานได้แบบนี้เลย ด้านนี้ได้ทำการปูแม็ก liner หรือว่ากระบะ liner ให้แล้ว รถ จะสูงนะ นี่ค่ะ รถสูงแล้วก็รถกว้างมากเลยค่ะ สองพันยี่สิบแปด มิลลิเมตรนะ ความกว้างของตัวรถนี่ค่ะ มี จุดยึดน็อตให้เผื่อเราอยากจะได้ roll bar อยากจะได้อะไร นี่ค่ะ ในตัวไม่ว่าจะเป็น Next Gen Wildtrak หรือว่าขับเคลื่อนสี่ล้อเนาะแล้วก็ในตัวที่เป็น Raptor แบบนี้มีนี่ค่ะ ตัวไฟให้เราใช้งานไม่ว่าจะเป็นตัวปลั๊ก อ่าเอา Wireless Charge อ่าอ่า Power Outlet Charge แล้วก็นี่ค่ะ กับตัวปลั๊กแปลงไฟนั่นเอง มีตัวใช้งานตัวไฟให้ แล้วก็มีหูเกี่ยว ในการ มัดสิ่งของด้านหลังกระบะได้อีกด้วยค่ะ หรือว่าถ้าเป็นสายแคมปิ้งก็สามารถนอนตรงนี้ได้ สะดวกเลย นี่ค่ะ ที่โชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้าไม่ได้มีแค่โชว์อย่างเดียวนะ ลูกค้าท่านใดหรือว่าพี่ๆท่านใดที่สนใจในรุ่น Raptor สามารถเข้ามาทดลองขับในตัว สองจุดศูนย์ คันนี้ได้ค่ะ นี่เสารับสัญญาณด้านบนสามารถถอดออกเก็บได้ค่ะ และเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปรับชมภายในตัวรถกันด้วยค่ะไป นี่นี่ค่ะ ใน สองจุดศูนย์ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo เกียร์ สิบ สปีดนะ แล้วก็ ตัวนี้ให้ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วย อ่ะ ไป เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน ทางฝั่งด้านในตรงนี้ค่ะ ภายในตัว Raptor ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย เพราะว่าเขาจะมีตัว Alcantara ตัดกับตัวหนังสีดำ แล้วก็จะมีขีดเส้นตัดสีส้มแบบนี้มาค่ะ สามารถให้เรานั่งได้สะดวกสบายแล้วก็ห้องโดยสารกว้างค่ะ legroom กว้างขวาง headroom ด้านบนไม่ติดไม่ชนเลย ที่เท้าแขนก็ใช้งานได้สะดวกค่ะ ที่เห็นดึงเมื่อกี้อาจจะเป็นแบบว่า เอ๊ะทำไมมันดูแน่นจัง เวลากรณีฉุกเฉิน เกิดอุบัติเหตุหรือว่าเบรกกระทันหันค่ะ ตัวเบาะด้านหลังตรงนี้จะได้ไม่กระแทกศีรษะ หรือว่าไม่กระแทกกับผู้โดยสารที่นั่งอยู่ด้านหลังนั่นเอง มีช่องวางขวดน้ำให้สองช่องค่ะ มีจุดยึดเบาะเด็ก จุดยึดคาร์ซีทให้สองฝั่งเหมือนกัน นั่งได้สะดวก ปีกด้านข้างก็เป็น Alcantara เหมือนกัน ก็คือใครที่คิดว่าต้องมีรถเท่ๆสักคันก็ต้องคันนี้ค่ะ จีว่ามันสวยนะ แล้วก็จะมีช่องปรับอากาศสองช่องแบบนี้ มี power outlet charge อ่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวแปลงไฟค่ะ นี่ตัวแปลงไฟ เอ ซี แล้วก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี พอร์ต Type C ให้ใช้งาน ก็สิ่งอำนวยความสะดวกมีมาให้เลย เวลาจะนอนก็นอนได้สบายค่ะ เพราะตรงนี้เบาะของเขามันเป็นเบาะที่ไม่ได้เอียงเยอะ นี่ค่ะ สามารถนอนได้ สะดวกเลย ไฟ ไฟภายในห้องผู้โดยสารก็จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี ค่ะ ด้านบนตรงนี้ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันค่ะ ทางฝั่งด้านข้างของตัวรถจะมีตัวจับเปิด มีที่เท้าแขนเป็นหนังสีดำค่ะ เดินด้ายสีดำ แผงประตูเป็นดำหมดเลยนะ ด้านนี้ ด้านบนกับด้านล่างจะเป็นหนังค่ะ มีช่องวางขวดน้ำให้ มีช่องวางของให้ จะดูทางฝั่งด้านหน้าหรือว่าจะไปทางฝั่งคนขับกันดี เดี๋ยวเราไปทางฝั่งของคนขับกันเลยดีกว่าค่ะ ใครที่อยากจะเข้ามาทดลองขับค่ะ ก็มาได้ มีกิจกรรมดีๆที่จัดขึ้นในวันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ค่ะ แล้วมาพบเจอกับอาจีในวันเสาร์นี้ได้นะคะ มา นี่ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ แล้วก็ถอยลงมาเรื่อยๆ เพื่อที่จะมาทางฝั่งของคนขับนั่นเอง มีช่องเสียบกุญแจ แล้วก็กุญแจคีย์เลสกุญแจอัจฉริยะมาค่ะ เปิดฟืบขึ้นมา นี่ ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ ด้านในมีไฟ ambient light ด้วยนะ แล้วก็ด้านบนค่ะ จะเป็นเอ่อ Alcantara นะ มีหนังสีดำที่เท้าแขนหนัง มีตัวล็อกรถ มีตัวปรับกระจกพับกระจกแบบไฟฟ้าสามารถใช้งานได้ตามความต้องการตามความสะดวกเลย นี่เป็นแบบอัตโนมัติให้มาเลยทางฝั่งผู้โดยสารก็จะเป็นแบบกระจกไฟฟ้าอัตโนมัติเช่นเดียวกัน ก้าวตามอาจิไปด้านในกันค่ะ ทางฝั่งด้านนี้ให้ดูตัวเบาะกันก่อน ตัวเบาะก็จะมีเส้นเส้นตัดเส้นด้ายที่เป็นสีส้มแบบนี้ แล้วก็สามารถปรับตัวเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าได้ สิบ ทิศทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านข้าง สามารถเลือกปรับได้เลย นี่ค่ะ มีดันตัวเบาะน่องขึ้นมาด้วย นี่นี่ตามความต้องการเลย ทางด้านของพวงมาลัยด้านบนจะเป็นหนังสีดำ มีตัดเส้นสีส้มค่ะ หนาๆแบบนี้เพื่อให้เราใช้งานแบบสวยรูปทรงสปอร์ต มีตัวฟอนต์ Raptor มา ทิศทางการใช้งานค่ะ เราสามารถปรับได้ดันลง ดันขึ้น ดันออก ดันเข้าหาตัวค่ะ ปรับได้สี่ทิศทาง แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตล็อกเก็บแบบนี้ อึ๊บ อ่ะ นี่ค่ะ ทั้งฝั่งด้านขวา ด้านนี้ตัวช่องปรับอากาศก็จะเป็นสีดำเงา ด้านในสีส้ม มีช่องวางแก้วน้ำ มีตัวปรับไฟด้านหน้า อยู่ทางฝั่งบริเวณด้านขวาค่ะ เท่และน่าใช้มากๆเลยค่ะ กับตัว Ranger Raptor สองจุดศูนย์ เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ และเดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมภายในห้องโดยสารกันค่ะ อาจีจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มารับชมภายในตัวรถของ Ranger Raptor เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซลคันนี้กันด้วยค่ะ มารับชมกันเลยค่ะนี่ค่ะ อ่า ในตัว สองจุดศูนย์ ค่ะ เราก็มีหน้าจอค่ะ แสดงผลข้อมูลการขับขี่ค่ะ สิบสองจุดสี่ นิ้ว ให้เราได้ใช้งานเป็นแบบ full เป็นจอสีแบบ full มาเลย แล้วก็ดูข้อมูลการใช้งานได้สะดวกแล้วก็สบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ นี่ นี่เลย แล้วก็จะมีตัวหน้าจอแสดงผลข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นตัว My View เดินทางน้ำมัน ออฟโรด การลากจูง โทรศัพท์เสียง การตั้งค่า การซ่อมบำรุงค่ะ แล้วก็เรายังมีโหมดให้ใช้งานด้วย ถ้าเป็นตัว My View เราก็สามารถเลือกดูได้ เดินทาง การเดินทาง ออฟโรด ค่ะ ถ้าเป็นตัว ออฟโรด ก็มีให้เราดูสถานะ ออฟโรด สถานะ Raptor มุมพิษและโล มีตัว My การวัดแล้วก็ช่วยในการขับขี่ค่ะ การลากจูง โทรศัพท์ เสียง การตั้งค่าซ่อมบำรุงรถยนต์ค่ะ ก็สามารถใช้งานได้สะดวกเลย หรือว่าจะเป็นการตั้งค่าหน้าจอก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้ค่ะในตัว Raptor สองจุดศูนย์ เครื่องยนต์ดีเซล ขับเคลื่อน สี่ ล้อค่ะ ตัวนี้ก็มีฟังก์ชันในการขับเคลื่อน สี่ ล้อมาให้ใช้งาน มาพร้อมกับโหมดเมื่อกี้ที่ขึ้นเลย ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติ โหมดสปอร์ต โหมดถนนลื่น โหมดโคลนร่อง โหมดทราย โหมดบาฮา โหมดไต่โขดหินค่ะ อาจจะเป็นในรุ่น สองจุดศูนย์ นะ มีโหมดมาให้เหมือนกันกับรุ่นพี่เขาเลย สามจุดศูนย์ นั่นเอง นี่ ให้เราใช้งานค่ะ แล้วก็พวงมาลัยค่ะ ที่ให้มาพร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชันค่ะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านั่นเอง ทางฝั่งด้านขวาจะเป็นการใช้งานของตัวหน้าจอขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้ว มีตัวแฮนด์ฟรีรับสายวางสาย สมาร์ทโฟน หรือว่าทางฝั่งด้านซ้าย ก็จะมี limit ให้เราใช้ มี Adaptive Cruise Control มีระบบสั่งการด้วยเสียงเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็เตือนเมื่อรถออกนอกเลน มีช่วยรักษาช่องทางด้วย ก็อยู่ที่เราใช้งานตามการขับขี่เลย ด้านหลังพวงมาลัยค่ะ มาพร้อมกับ Paddle Shift นั่นเอง นี่มี Paddle Shift ให้ใช้งานด้วย ทางฝั่งด้านขวา นี่ค่ะ ไฟเลี้ยว ทางฝั่งด้านซ้ายนะ จะเป็นตัวก้านปัดน้ำฝนค่ะ มาที่จอกลางกันด้วยค่ะ จอกลางที่ให้มา นี่ ก็จะเป็นขนาด สิบสอง นิ้ว ให้มาใหญ่ๆแบบนี้เลยรองรับ Apple CarPlay Android Auto ค่ะ แล้วก็ตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ถ้าเป็นในตัว สองจุดศูนย์ อ่ะ มีฟังก์ชันให้ดู ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า แบบมุม อ่า ด้านหลัง หรือว่าการลากพ่วงบริเวณด้านหลังค่ะ ก็มีให้เราได้ดูเหมือนกัน ก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆให้เราได้ใช้งาน สามารถใช้งานได้สะดวกค่ะ มีออโต้โฮ มีการควบคุมไม่ว่าจะเป็นเสียงรายการโทรศัพท์ ระบบผู้ช่วยเหลือขับขี่ แล้วก็จะมีสามารถเลือกได้หรือว่าเราจะต้องการใช้อะไร มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลัง มีจุดบอด มีเซ็นเซอร์ช่วยจอดด้านหลัง ก็จะมีปุ่มมันให้เราได้ใช้งาน ทางฝั่งด้านล่างระบบปรับอากาศจะเป็นระบบแอร์อัตโนมัติค่ะ สามารถปรับอุณหภูมิค่ะ แยกอิสระซ้ายขวาได้เลย นี่ เราก็เลือกสามารถปรับเลือกได้ หรือว่าจะตั้งค่าเป็นอัตโนมัติ ปรับความแรงพัดลมได้ แล้วก็มีให้เลือกทั้งฝั่งหน้าจอกับด้านล่างเลยค่ะ ลงมาที่ จะบอกว่า สิ่งของที่ต้องมีและต้องได้ใช้ ก็จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี พอร์ต Type C แล้วก็จะมีแท่นชาร์จ wireless charge แบบไร้สายให้ใช้งานด้วย ตัวเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ไฟฟ้าเป็น เอ่อ e-shifter นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัว P ตัว R ตัว N เวลาการเข้าเกียร์ก็จะ smooth มากขึ้น แล้วก็จะมีหุ้มหนังสีดำเดินด้ายสีส้มแดงแบบนี้ค่ะ รุ่น สองจุดศูนย์ มีแบบนี้ให้ด้วย เบรกมือไฟฟ้า มีออโต้โฮ มีปุ่มปิดการเลื่อนถลายของรถ ระบบช่วยถอยจอดด้านหลังค่ะ แล้วก็โหมดการใช้งานค่ะ ได้โหมดการขับขี่การใช้งานมีไม่ว่าจะเป็น โฟร์ เอ โฟร์ Low โฟร์ High ทู High มีให้เราใช้งานสามารถเลือกตามการใช้งานแล้วก็ตามสภาพพื้นผิวได้เลย ก็สามารถใช้งานง่ายในราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ที่เท้าแขนที่ให้มาก็เป็นหนังสีดำเดินด้ายสีดำตรงกลาง มีช่องแบ่งของให้ค่ะ แบบเข้ารูปแบบนี้เลย อ่า นี่แบบนี้ อึ๊บ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีช่องเก็บของด้านใน มีตัว power outlet charge ให้ใช้อีกหนึ่งจุดค่ะ นอกจากกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเราก็ต้องมีกล้องบันทึกหน้ารถด้วยเนาะ สามารถร้อยสายไฟเข้ามาด้านนี้ได้เลย เบาะทางฝั่งของผู้โดยสารค่ะ หัวหมอนก่อนจะเป็นหนังสีดำเดินด้ายสีส้ม มีสัญลักษณ์ของ Raptor ค่ะ ฟอนต์ดำพื้นหลังสีส้ม แล้วก็จะเป็นตัวเบาะที่มีปีกด้านข้างเป็น Alcantara แบบนี้ ตัวเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าที่สามารถปรับได้ สิบ ทิศทางค่ะ ปรับอย่างนี้ได้ ปรับดันเบาะหลังได้ แล้วก็ปรับดันน่องขึ้นได้ ปรับเดินหน้าถอยหลังได้เลย นี่ มาที่ฝั่งด้านหน้ากันค่ะ ปิดก่อนนะ มาที่ฝั่งด้านหน้าตรงนี้ ตัวกล่องเก็บของด้านบนก็จะเป็น Alcantara เหมือนกัน สัมผิวสัมผัสนุ่มมือมาก ลื่นมือมาก มีช่องเก็บของด้านบน ช่องเก็บของตรงกลาง อขอบด้านข้าง ช่องปรับอากาศก็จะเป็นสีส้ม มีตัดสีส้มให้ นี่ค่ะ มีช่องวางแก้วน้ำ มีกล่องเก็บของเก็บคู่มือ ด้านบนค่ะ ที่บังแดด เป็นสีดำนะ หลังคาด้านบนสีดำหมดเลย มีกระจกให้เราใช้งาน เป็นแบบบานพับนะคะ กระจกตัวกระจกบานพับเปิดปิด นี่ ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารเป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ กระจกมองหลังเป็นแบบแมนนวลนะ แล้วก็ตัดแสงอัตโนมัติด้วย มีสัญลักษณ์ด้านในค่ะ เปิดปิดการใช้งานได้สะดวก อันนี้ก็มีช่องใส่แว่น แล้วก็มีปุ่มฟังก์ชันด้านบนขึ้นอยู่กับว่าเราไปใส่อะไรเพิ่มนั่นเอง ทางฝั่งด้านบนก็มีมาให้ค่ะ ในตัว Raptor สองจุดศูนย์ นั่นเอง ระบบความปลอดภัยคันนี้ก็มีมาให้ไม่น้อยเหมือนกันอย่างที่อาจิบอกไปตั้งแต่ต้นคลิป ระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้า มีระบบเซ็นเซอร์เตือนก่อนการชนด้านหลัง หรือว่าเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบเอก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ถุงลมนิรภัยให้มา เจ็ด ตำแหน่งด้วยค่ะ และเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปรับชมค่ะ ข้อมูลของห้องเครื่องยนต์ในตัว Ranger Raptor คันนี้ สองจุดศูนย์ ลิตร แรงม้า สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรกันที่ด้านหน้าค่ะ อาจิจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ ไปค่ะ นี่ค่ะ กับตัว Next Gen Ranger Raptor นั่นเองค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมห้องเครื่องยนต์กันดีกว่า ขึ้นมา แม้ว่ารถจะสูง รถจะกว้างก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับอาจิเลยค่ะ นี่ก็ช่วยเขานิดนึง อ่า โอเค เรียบร้อย มีแผ่นฉนวนกันความร้อนสีดำ แล้วก็เครื่องยนต์พร้อมฝาครอบค่ะ ในตัว Next Gen Ford Ranger Raptor เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร คันนี้ค่ะ จะเป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะ เครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบแถวเรียง DOHC สิบหก วาล์ว สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ซีซี กระบอกสูบคูณช่วงชัก แปดสิบสี่ คูณ เก้าสิบ มิลลิเมตร พ่วงระบบอัดอากาศ Bi-Turbocharger ประกอบด้วยเทอร์โบลูกเล็ก High Pressure ค่ะ เชื่อมต่อกับลูกใหญ่แรงดันต่ำ Low Pressure ควบคุมลำดับการทำงานของเทอร์โบทั้งสองลูกด้วยวาล์วบายพาสพร้อมอินเตอร์คูลเลอร์กำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้าที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบถึง สองพัน รอบต่อนาที รองรับน้ำมันเชื้อเพลิงสูงสุดถึงระดับไบโอดีเซล บี ยี่สิบ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดค่ะ ขับเคลื่อนล้อหลังและขับเคลื่อนสี่ล้อ แต่คันนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแบบพาร์ทไทม์ค่ะ นี่เป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นั่นเอง นี่เลย ปึ๊บ แล้วก็ฟึบลงมาแบบนี้ค่ะ ปิดฝากระโปรงได้เลย แม้ว่ารถจะสูง รถจะกว้าง ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเราสามารถขับ Raptor ได้อย่างมั่นคงและมั่นใจมากๆเลยค่ะ กับตัว Next Gen Ford Ranger Raptor เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร ดีเซล คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ กิจกรรมดีๆ กิจกรรมพิเศษจัดขึ้นที่โชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ค่ะ แล้ววันเสาร์มาพบเจอกันกับอาจิได้นะคะ ใครที่ไม่อยากพลาดโอกาสมาได้ที่โชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า เพื่อมาทดลองขับกับ Raptor สองจุดศูนย์ คันนี้ได้เลยค่ะ แล้ววันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณค่ะกับทางโชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ค่ะ ให้อาจิได้พาทุกท่านมารับชมพร้อมกับกิจกรรมดีๆที่โชว์รูมจัดขึ้นค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง AJI New Car Family กันด้วยค่ะ วันนี้อาจิขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ